คนตัก
เอาข้อปลาไว้
เออ
ทุบ บ่
เอามันมากกว่า
ใจแม่เอาไป
เป็นหนังเป็นมิตรปลานี่
ปลานิ่นไป
แม่นแล้วบ่พากันถือเอาปลาคอปลานั่นหรอก
เออมันลูกมันถึงมันตัวซ้ำนี่
ลูกมันมูดิ
มันตายตายนั่นแหละเฮา
เออเออเอาแค่
ทุบเป้ทุบเป้หยอเฮ็ดสมคันเลย
อืม นี่มันอีกรุ่นนึงอยู่
เออมื้อนั้นน่ะเป็นหนึ่งมื้อนี้
เออเอาไปเงินว่าเขาเฮ็ดให้
เออ
ไปเหยียบเอง
เอออย่าปลานิ่นปลาหยัง
เขาเหยียบแล้วมันสิเข้ม
ว่าเรา โอ้กูแฮงเข้ม
ยา
บ่ถือข้อตัว กูว่านี่ละบาดอีเล่ว่าอันอัน
ปัจจุบันหัวอาหารมันก็หลายเสีย
อย่าเอาแหขึ้นบ่ได้ว่ะ ถือหลายๆมีแต่จระเม็ด
ใส่
ว้าพอสั่งเราแบกขึ้นมาบักยัง
เอ อ เบิ่ง
มีแต่จระเม็ด
เอ้ยมาตักน้ำปูเนยเออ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 
เออได้ปลานิ่น
เอาน้ำปูเนยสิ มันบ่ล้างบ่อแล้วเคลียร์ไหล มันเลยออกแม่แพร่ลูกไหล คนละคนฟักกับฟัก
ถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายแล้วเดี๋ยวมันธรรมดา
เออทายกินแล้วกับไทย
เนี่ยพอดาวไปบ่มีถ่าย
ผมก็ตายปลาตาย โอ้ยบ่
นี่อย่างละกบก็อย่างที่ตาย
กัดกัน
อืม